มากินนมกันแล้ว มามา อ่ามีตังมาแล้วมีตังกระเป๋าตรง มามากินมา แล้วลงมาลูก เร็วแล้วเด็กแฝดสองตัว อ่า เข้าคนละทาง อ่ากินไปเด็กแฝดนะครับหลานแฝด อยู่มุมสุดอันนี้ลุงเปาตุง ลุงเปาตุงอันนี้น้องมีตังป้ามีตัง เอาลงมาลูก ลงมาแล้ว เร็วแล้วลงมากินนมแล้ว เร็ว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 อะไรจะกินเนี่ย อ้าวกินให้อิ่มอ้าวกินดีๆลูก กินดีๆกินดีๆ ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ กินไปกินไปกินให้อิ่ม